มาเที่ยวจังหวัดแพร่อย่าลืมแวะวัดพงษ์สุนันท์วัดเก่าแก่ในจังหวัดแพร่ จุดเด่นของวัดนี้คือมีพระนอนสีทองอารามริมกำแพงเป็นสัญลักษณ์ของวัดเลยนะคะ อยู่ใกล้กับซุ้มประตูมงคล สิบเก้า ยอด อดีตเป็นวัดร้างที่ชื่อว่าวัดปงสนุกแต่เมื่อปีพศสองสี่เจ็ดสอง มีการบูรณะวัดด้วยหลวงพงษ์พิบูลหรือพญาบุรีรัตน์และเจ้าสุนันตาเจ้าของบ้านวงบุรีค่ะ วัดนี้จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดพงษ์สุนันท์นั่นเองจ้า ไฮไลท์ประจำวัดพงษ์สุนันท์นั่นก็คือภายในอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยชื่อว่าพระเจ้าแสนสุข ซึ่งมีอายุราวกว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ปีทีเดียวค่ะ ซึ่งวิหารนี้เป็นวิหารสีขาวทั้งหลัง มีพระธาตุเจดีย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด องค์ ล้อมรอบกำแพงลูกแก้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ลูกด้วยค่ะ ภายในวิหารมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งมีนามว่าพระสุรัสวดีประธานพร ประดิษฐานอยู่และมีองค์เล็กที่ทำจากไม้ขนุนทั้งองค์อีกด้วยนะคะ ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่นของวัดพงษ์สุนันท์ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนได้มาจังหวัดแพร่แล้วต้องไม่พลาดที่จะมาเที่ยววัดพงษ์สุนันท์ค่ะ อีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือพญาเต่าอ่องคำ หลายคนมาขอโชคลาภและประสบผลสำเร็จนั่นเองค่ะ มาแพร่ต้องแวะเที่ยววัดพงษ์สุนันท์